อยู่ประมาณ 300 คันนะคะ RMA จะขายทั้งมิตซูและก็ฟอร์ดค่ะ มีทั้งมิตซูแล้วก็ฟอร์ดนะคะ ตอนนี้ลุงก็จะมา รถอยู่ตรงนู้นนะคะกำลังเตรียมส่งมอบพรุ่งนี้1คัน สวัสดีค่ะ มาดูกันนะคะ ฟอร์ดนี่เขาแต่งแบบคือแต่งยังไงก็หล่อ <laughs> คันนี้คือ XLS นะคะ ตอนนี้รถจอดอยู่ที่สต็อกที่ลุงบอกเลยนะคะ ก็จะมีชุดแต่งหลายแบบ ชุดแต่งมีเยอะแยะเลยนะคะ มีให้เลือกแบบหลากหลายมากๆ นี่คือสต็อกรถที่ลุงบอกนะคะ ว่าอยู่ประมาณ 300 คัน อันนี้คือของจริงนะ นี่คือแถวแรกนะคะ <laughs> มีทั้งมิตซูนะคะ แล้วก็มีทั้ง เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เอายังไง สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ พามาดูสต็อกรถค่ะ วันนี้ก็มาเตรียมแต่งรถส่งมอบพรุ่งนี้นะคะ ของพี่กิติเนาะ มีทั้งมิตซูนะคะ แล้วก็ฟอร์ดนะคะ นี่สต็อก 300 คัน